ในวันนี้เราก็อยู่กันอีกแล้วนะครับกับ map All Star และผมก็มีภารกิจให้กับตัวเองอีกแล้วล่ะครับมึง ซึ่งในวันนี้ผมก็มีไข่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเพิ่งได้มาเมื่อไม่นานมานี้นะครับและในคลิปนี้ผมก็จะทำมันและอีโวมันให้เป็นเจ็ดดาวกันไปเลยซึ่งเจ้าตัวในไข่นี้ผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันเป็นตัวโซตีนอะไรและถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยละครับพี่น้อง
ซึ่งเราก็ยังขาดตัวนี้อยู่อีกหนึ่งตัวนะครับมันน่าจะหาไม่ยากนะไอตัวนี้นะผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเราสามารถ อีโวภายในคลิปนี้ได้หรือเปล่านะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ได้ตัวอะไรมาก็คอมเมนต์มาด้วยนะผมฝากคอมเมนต์มาหน่อยนะ
ซึ่งเจ้าตัวผมขาวนั้นผมก็จำได้นะครับว่ามันอยู่ในด่าน story และทีแรกผมก็คิดว่ามันอยู่ใน story ที่โลกหนึ่งพี่แกก็เลยจำเอากลับมาที่โลกหนึ่งทันทีจากนั้นผมก็วิ่งเซอร์พรีไปยังด่าน story เพื่อที่จะดูแลเขาว่าตัวผมขาวนั้นมันอยู่ไสมันนั้นก็ทำให้ผมเลื่อนไปเลื่อนมาจนเรานั้นครบทั้งยี่สิบด่านแต่เหลือจะเชื่อละครับว่ามันไม่มีเลยหรือว่ามันอยู่ที่โลกสองกันวะเนี่ยกูมาผิดซอยเลยวะเฮ้ยและเมื่อรู้แล้วว่าเราผิดซอยพี่แกก็ได้ออกมายังด้านนอกและผมก็วิ่งเข้าประตูเพื่อที่จะกลับไปยังโลกที่สองกันทันทีเลยแม่งอายคนชิบหายเลยนี่เกิจากนั้นเมื่อกลับมายังโลกที่สองเราก็วิ่งไปยังด่าน story ทันทีเลยนะครับและเมื่อเข้ามาปุ๊บเราก็เห็นเลยแม่งอยู่ที่โลกสองจริงๆด้วยเว้ย
โอเคครับอุตส่าห์กลับไปยังโลกที่หนึ่งนะครับมันอยู่ที่โลกสองนะครับนั่นจะคือไอ้หัวขาวตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอจัดทีมกันก่อนก็แล้วกันนะครับโอเคน่าจัดทีมนี้ละมั้งไหนไหนขอดูเพื่อยืนยันอีกทีนะว่าตัวนี้หรือเปล่า <laughs> ใช่เลยนะครับตัวนี้นี่แหละโอเคเราไปลุยเลยดีกว่าครับผมทีมนี้นี่แหละครับ
ว่าแล้วพี่แกก็ได้เลือกด่านนั้นแล้วเราก็ได้ว้าไปยัง story นั้นกันทันทีเลยซึ่งเข้ามาปุ๊บเราก็เริ่มวางตรงวางตังกันก่อนเลยนะฮะและผมก็จัดการเลือกแบบ extreme ไปเพราะว่าถ้าเราเลือกแบบ extreme เราก็จะได้ตัวมาเยอะแหละฮะจากนั้นเราก็ต้านทานพวกมันต่อไปเรื่อยๆซึ่งผมนั้นก็ได้วางทันจิโร่เข้าไปนะครับและเราก็ได้วางตัวไอจังเพื่อที่จะให้เจ๊แกนั้นเป็นตัว buff และเราก็ได้วางหมายเลขสิบเจ็ดเพื่อให้พี่แกนั้นเป็นตัวโจมตีเร็วจากนั้นผมก็จัดการอัพตังกันแบบต่อเนื่องเลยโดยเราได้ลืมดูไปว่ามันนั้นมีมอนลูดแถมในตอนนั้นเราก็สร้างตัวไม่ทันจนบ้านของเรานี่แตกไตขาดที่ไปเลยเลยครับพี่นางบอกเลยล่ะว่าไอ้คนย่างแรงนี่โทษทีรอบนี้กูเล่นเกินไปเอาใหม่เอาใหม่นะไอ้คนชิบหายเด้อจากนั้นพี่แกก็จัดการ replay กันอีกรอบและหวังว่ารอบนี้เราก็จะไม่อายคนเหมือนรอบที่แล้วนะนั่นก็เพราะว่าในรอบนี้พลังแห่งออฟตัสก็ได้ทำงานแล้วละไว้ซึ่งออฟตัสเมื่อใส่แล้ว buff ของคุณก็จะเพิ่มขึ้นแถมความเมื่อยล้าของสายตาก็จะละลายหายไปซึ่งออฟตัสก็เป็นแว่นถนอมสายตาชาวเกมเมอร์ที่ช่วยตัดแสงจากจอได้ถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และบอกเลยละครับว่าใส่แล้วนี่โคตรสบายเลยและในตอนนี้มันก็มีดีไซน์รุ่นใหม่ซึ่งมันก็คือรุ่น Spitfire Ember ที่ใส่แล้วคุณจะโคตรเท่ขึ้นมากและถ้าใช้โค้ด DZee รับส่วนลดไปเลยหนึ่งร้อยบาทของเขาดีจริงๆนะครับต้องลองเลยล่ะครับพี่นาง พี่แกก็จัดการวางตังกันเหมือนเดิมและผมก็พยายามวางทันจิโร่เพื่อที่ให้พี่แกเป็นตัวโจมตีหลักเหมือนเดิมซึ่งรอบนี้เราก็ต้องรีบอัพพี่แกกันเลยเพราะว่าเจ้าทันจิโร่นี่แหละเป็นตัวโจมตีที่ damage แรงที่สุดสำหรับเราแล้วนะครับคือตัวที่เราพามาอย่างนี้เนาะจากนั้นพี่แกก็อัพอัพกันต่อไปและเรานะก็ต้องสังเกตให้ดีๆเพราะว่ามันนั้นชอบมีตัวเอที่หลุดไปแต่ก็ยังดีที่หมายเลขสิบเจ็ดของเราก็สามารถเก็บจนเรียบบอกเลยล่ะครับว่าสบายปรือ
โอเคครับรอบนี้เราก็รีบอัพทันจิโร่เลยนะครับดักเอาไว้ก่อนสักหนึ่งตัวนะผมโอ้เดี๋ยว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 ทำไมหลุดนี่อ๋อ <laughs> มันตายห่าไปตั้งนานแล้วนะครับ
ผมกับทีมงานเจ้าตัวน้อยก็ได้ต้านพวกมันเอาไว้เรื่อยๆซึ่งผมนั้นก็คอยอัพตังค์ทีละ wave สอง wave ไปแล้วเมื่อถึง wave ที่สิบสองผมนั้นก็หยุดอัพตังค์ทันทีเลยนะครับและผมก็จัดการมาอัพเจ้าคูลเลอร์ให้ครบทั้งแปดตัวกันไปเลยเพราะว่าเจ้าคูลเลอร์นี่แหละเป็นตัวแทงชั้นดีสำหรับเราแล้วแหละฮะซึ่งมันก็น่าจะจัดการบอสได้ดีเช่นกันด้วยนะฮะจากนั้นผมกับทีมงานเจ้าตัวน้อยก็ได้กระหน่ำใส่พวกมันกันต่อไปและเมื่อมาในด่านหลังๆพวกมันก็เริ่มวิ่งผ่านมาได้ทีละนิดสองนิดแล้วล่ะครับทำให้เรานี่เสียวตูดกันเลยทีเดียวเชียว
ไอรีบๆ buff หน่อยไอเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับคูลเลอร์ก็โอ้โห ไหวปุ๊นี่คูลเลอร์เร็วมันจะหมดรอบแล้วโอ้โห มาอีกเยอะเลยเนี่ย
ต้านเอาไว้นะครับคูลเลอร์ครับ
ต้านเอาไว้ให้ได้นะลูกโอ้โหเหลืออีกสองตัว เหลืออีกสามตัวโอ้โห
แต่แล้วมึงอัดกันต่อไปอีกสักนิดในที่สุดเจ้าบอสตัวนั้นก็ตายห่าลงไปได้แล้วเหรอครับมันก็ทำให้เรานี่สบายใจอย่างแรงเพราะว่าเราได้ตัวหัวขาวนั้นมาแล้วด้วยละเว้ย ดีได้มาแล้วหนึ่งตัวท้วน
return ทันที
จากนั้นพี่แกก็จัดการ return ออกมาด้านนอกเพื่อที่เรามาดูนะครับว่าเราสามารถอีโวได้แล้วหรือยังและมันก็โป๊ะเชฟพอดีนั่นคือเราสามารถอีโวไข่หนึ่งร้อยนั้นได้เลยล่ะครับพี่นาง
และตอนนี้นะครับเราก็มีวัสดุอุปกรณ์นะครับเขาเรียกอะไรวะวัตถุดิบนะครับครบแล้วที่จะสามารถอีโวได้นะครับโอเคเราจะกัดอัปเกรดไปเลย นี่ได้พี่แกมานะครับผมยาวชื่ออะไรวะเนี่ยผมยังไม่รู้ชื่อเลยนะครับ
จากนั้นพี่แกก็ได้มาดูว่าเรานั้นยังขาดอะไรที่จะต้องอีโวให้มันเป็นเจ็ดดาวซึ่งผมนั้นก็ยังขาดตุ่มหูของทันจิโร่และเราต้องไปลงใน Sun Raid กันด้วยส่วนตัวหลักและก็เจ้าหน้ามืดผมนั้นก็มีครบไปแล้วนะครับพี่นางจากนั้นผมก็ได้มาจัดทีมใหม่กันสักหน่อยเพราะว่าในการลง raid มันนั้นก็ต้องเอาตัวโหดๆไปด้วยจากนั้นผมก็ได้ประกาศนะครับว่ามีใครอยากลง Sun Raid หรือเปล่าแต่เหลือจะเชื่อแล้วก็ว่าไม่มีใครตอบกูเลยอีดอกไม่ตอบกูหน่อยเหรอเจ้า DZee ของเราก็จัดการย้ายเซิร์ฟไปไปมามาเพื่อว่ามันจะมีคนอยากจะลง Sun Raid กันบ้างแต่มันก็ไม่มีแม้แต่คนเดียวเลยล่ะครับจากนั้นพี่แกก็ได้มาดูในตู้ส้มเพื่อว่ามันจะมีตัวอะไรดีๆแต่มันก็ไม่มีเหมือนเดิมจากนั้นพี่แกก็รีบซิ่งมาในด่าน adventure และเมื่อไม่มีใครมาลงกับกูกูก็ลงคนเดียวก็ได้เว้ยพี่แกก็เลยว้าไปยังด่านนั้นคนเดียวกันเลย
เรามาลองดูกันนะผมว่าการลง Sun Raid คนเดียวนะครับเราจะตุ๋ยหรือเปล่านะครับ <laughs> ว่าไม่เหลือแน่นอนนี้
และก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าด่านนี้มันโหดสุดๆพี่แกก็จากการอัพตังต่อไปเรื่อยๆนะครับและพวกมันก็วิ่งมาเร็วซะเหลือเกินจากนั้นผมก็ได้วางทันจิโร่ลงไปและมันก็พอที่จะจัดการได้อยู่นะฮะและผมก็ได้วางเจ้าคาตานะช่วยกันไปอีกแรงบวกกับเจ้าไอเซนเข้าไปด้วยซึ่งทีแรกผมก็คิดว่าแค่นี้มันน่าจะเอาอยู่นะครับจากนั้นผมก็จัดการอัพตังไปเรื่อยๆโดยหาดูไหมว่ามันน่ามีตัว powerful ขั้นสองที่เราต้องอัพตัวให้เป็นสองขั้นถึงจะสามารถโจมตีมันได้และเจ้าตัวนั้นก็วิ่งมาถึงบ้านเราจนบ้านแตกตายคาที่กันไปเลย <laughs>
ไม่เลือกครับผมโอ้คนเดียวนะครับแตกนะครับ
และมันก็ทำให้เราเจ็บใจมากๆเลยล่ะครับจากนั้นผมก็ได้รวบรวมทีมงานกันใหม่และในรอบนี้มันก็มีน้องๆมาช่วยถึง สองสาม คนมันก็ทำให้ผมนี่สบายใจขึ้นมาหนึ่งเปราะเลยล่ะครับกูจะไม่ลุยเดี่ยวแล้วล่ะเว้ยมึงจากนั้นพี่แกก็ได้วาร์ปมายังด่านนั้นครับและผมก็จัดการอัพตังเข้าไปเลยซึ่งในทีแรกมันน่าก็มีน้องๆที่คอยเป็นต้นเกมให้กับเราและด้วยความสบายใจนั้นผมก็ไม่ทันได้ดูนะครับว่ามันมีพวกมันวิ่งเข้ามาแล้วเว้ยและเพียงแค่แป๊บเดียวมอนนั่นก็มาชนบ้านของเราเลยล่ะครับแต่ก็ยังดีนะฮะที่รอบนี้มันยังไม่แตกใจหายวาบเลยนี่กูผมก็อัพตัวตังต่อไปเรื่อยๆและคอยสกัดกั้นพวกมันเอาไว้แต่แล้วมันก็มีอีกหนึ่งรอบแล้วเว้ยที่ไอ้พวก powerful คูณสองมันโผล่มาและมันก็ทำให้บ้านของเราแตกตายคาที่ไปเหมือนเดิมโอ้โหโคตรกากเลยและมันก็ทำให้ผมนั้นเจ็บใจคูณสองเพราะว่าเมื่อเรา replay กันอีกทีแม่งพวกพี่แกก็หนีหายกันไปหมดเลยล่ะครับแม่งทำมาหัวร้อนจริงๆเลยจากนั้นพี่แกก็ได้รวบรวมทีมงานกันใหม่แล้วเว้ยซึ่งในรอบนี้ผมก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟรวมและมันก็มีอีก สองสาม คนเข้ามาช่วยเรากันด้วยล่ะครับจากนั้นผมก็ได้ warp ไปยังด่านนั้นกันทันทีและในรอบนี้ก็ดูเหมือนว่าคนที่เข้ามากับเราพี่แกก็จะพอเล่นเป็นกันหน่อยนะครับทำให้แรกเริ่มเกมนี้สบายใจเฉิบมากผมนั้นก็จากการอัพตังต่อไปเรื่อยๆนะฮะจนผ่านมาทีละ wave สอง wave และผมก็ได้ปิด auto skip ด้วยเพื่อว่าพวกมันจะมากันหนักเกินและเราก็เอามันไม่ทันนะครับ
ในรอบนี้ผมก็ขอไปแบบเนิบๆเลยนะไม่กล้าเสี่ยงเลยนะผมไปทีละ wave สอง wave ก็แล้วกันนะเล่นไม่ค่อยเป็นแล้วเนี่ยลืม
และเมื่อมาถึง wave ที่เก้าที่สิบจากนั้นพี่แกก็ได้เปิด auto skip ทันทีและเราก็จัดการพวกมันต่อไปเรื่อยๆนะครับจนเราได้ผ่านมาทีละ wave สอง wave และในที่สุดเราก็มาถึง wave สิบเก้าแล้วละเว้ยแถมไอ้บอสนาสตินของมันก็ได้เพิ่มมากันด้วยซึ่งที่เรามาตอนนี้มันก็ไม่มีตัว slow นะครับทำให้เรานี่ไม่สบายใจกันเลยนี้คุณเลิกของเราจะต้านมันไหวหรือเปล่าวะเนี่ย
และและไอ้บอสของมันก็โผล่มาแล้วนะครับเลือด สี่ บี เลยเหรอไม่มีตัว slow ด้วยนะครับชิบหายแล้วไหวปุนี่
ซึ่งในตอนนี้พี่คูลเลอร์ของเรา มันก็มาเหมือนหมดกองเกียร์เลยล่ะครับมาเป็นขโยงเลยนั่นเองแต่เพียงแค่ไม่นานพี่คูลเลอร์บวกกับตัวโจมตีของเราก็จัดการกระหน่ำใส่เจ้าบอสตัวนั้นจนมันนั้นแตกตายคาที่ไปเลยแหละฮะ
ผ่านมาได้ไงวะเนี่ยเหลือจะเชื่อ
ได้มาแล้วหนึ่งอันถ้วน ซึ่งตอนนี้เราก็ได้มาแล้วหนึ่งอันถ้วนซึ่งเราก็ต้องใช้มันอีกประมาณ สี่ห้า อันทำให้เราจัดการ replay ต่อไปทันทีนะครับแต่เมื่อเข้ามาอีกรอบพวกพี่แกก็หนีหายไปหมดแล้วเหมือนเดิมอ้าวโคตรเซ็งเลยมึงจากนั้นพี่แกก็ออกมารวบรวมทีมงานกันใหม่นะครับและผมก็ได้มาดูแล้วเว้ยว่าเรายังขาดอยู่อีกกี่อันกันแน่ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังขาดอยู่อีกสี่อันถ้วนๆนะและในตอนนี้มันก็มีน้องๆในดิสเข้ามาช่วยผมในการลงซันเรดและเราก็ไม่รอช้าละครับเมื่อน้องแกมาพร้อมแล้วเราก็จัดการลงในด่านซันเรดนั้นกันไปเลยและรอบนี้เราก็เหมือนเดิมเลยละครับนั่นก็คือฟาร์มตังฟาร์มนู่นฟาร์มนี้ต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้ wave สูงๆและในรอบนี้เราก็กระหน่ำต่อไปเหมือนเดิมและผมก็ได้วางเจ้าคูลเลอร์เพื่อที่จะให้พี่แกเป็นตัวกันฐานจากนั้นผมก็ได้มาวางไอเซนไว้ที่ตรงกลางเพื่อให้มันเป็นตัวโจมตีหลักของเรานั่นเองนะฮะซึ่งที่จริงมันก็มีอีกหนึ่งวิธีที่เราจะสามารถจัดการบอสได้อย่างรวดเร็วนั่นก็คืออัพไอเซนให้ max แล้วก็จัดการก๊อปปี้บอสมาชนบอสอะไรอย่างงี้นะฮะแต่เราก็ไม่ได้ทำมันหรอก
ในด่านนี้นะครับน้องๆก็มาช่วยนะครับผมจนตอนนี้ไอ้บอสมันโผล่มาแล้วนะครับแต่รอบนี้เราก็ยังไม่มีใครพา slow มาเลยเนาะ มาลุ้นกันอีกนะผมว่าจะรอดหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะรอดนะครับเอ้ามีน้องคนหนึ่งหลุดเลย เอาบันเทิงเลยฮะ
อยู่ดีๆมันก็มีคนหลุดด้วยละเว้ยมึง
มันก็ทำให้เราทั้งสามคนกระหน่ำใส่เจ้าบอสนั้นเข้าไปกันอีกและมันก็ยังดีนะครับเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งอัพไอเซนจน max และน้องแกก็จัดการก็บอสมาจนเราสามารถผ่านด่านนี้มาได้แบบง่ายได้กันเลย
อันที่สองได้มาแล้ว
มันก็ยังเหลืออีกสามอันนะครับพี่น้องครับจากนั้นพี่แกก็จัดการ return นะครับเพราะว่าคนของเรานั้นไม่พอและในตอนนั้นผมก็เริ่มรวบรวมทีมงานใหม่กันอีกครั้งทำให้ในระหว่างนั้นผมก็ได้มาอัพเจ้าตัวนี้ให้มีเลเวลสูงๆกันไปก่อนเลยผมก็ขออัพเจ้าตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับไม่ร้อยสามสิบแปดเลยโอเคครับผมฟรีทันทีอัพตั้งไว้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้แน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยว่าแล้วพี่แกก็ได้รวบรวมทีมงานใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในรอบนี้มันก็มีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้น
จากนั้นก็รอช้าอยู่ใหญ่ละครับพี่แกก็ได้วาไปยังด่านนั้น
และเราก็กระหน่ำใส่พวกมันกันต่อไปเลยซึ่งในรอบนี้ผมก็จัดการวางคูลเลอร์เข้าไปเป็นอันดับแรกเลยนะคิดอะไรไม่ออกบอกคูลเลอร์นะจ๊ะโอเคครับตัวแรกนะผมขออัพคูลเลอร์ให้ max เป็นสักหนึ่งตัวก่อนนะเพื่อที่มันจะป้องกันฐานของเราได้นะครับนี่ออกมาแล้วนะครับออกมาจากรูหลืบแล้วนะผมโอเคที่เหลือก็รอเข้าไป
ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ยินเสียงพูดในคลิปของผมมันไม่ค่อยเหมือนเดิมนั่นก็เพราะว่าในตอนที่ผมอัด
ผมนั้นก็ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ
มันนั้นก็อาจจะทำให้เสียงเปลี่ยนและเสียงแตกไปบ้างก็ขอโทษทีด้วยนะครับจะเก็บไปปรับปรุงและก็แก้ไขนะครับนะ
จากนั้นพี่แกก็จัดการอัพคูลเลอร์ไปทีละตัวสองตัวจนในที่สุดพวกมันก็ max ไปทั้งหมดและจากนั้นผมก็ได้มาอัพเจ้าไอเซนเพื่อให้มันกระหน่ำใส่เจ้าบอสนั่นเองซึ่งเจ้าไอเซนเราก็ไม่เป็น full แอล อี เลยนะฮะ
เสียชีวิตทั่วไทยไงล่ะมึง
จากนั้นพวกเราก็ได้ต้านกันต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งในตอนนี้เพื่อนของเราก็มีเจ้าไข่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถม damage ของมันก็โคตรโอเวอร์มาก
ดูดิ damage แม่งพุ่งไปคนเดียวเลยเนี่ย
และเพียงแค่ไม่ช้าไม่นานเราก็สามารถผ่าน raid นี้มาได้อีกหนึ่งครั้งถ้วนแล้วแหละฮะ
สุดยอดไปเลยพี่น้องครับ
ว่าแล้วพวกผมก็จัดการ replay กันต่อไปกันอีกครั้งเพราะว่าผมนั้นมั่นใจในทีมงานนี้มาก
ไม่มั่นใจได้พรือละครับไม่เพื่อนแบก
พวกผมนั้นก็ได้อัพตรงอัพตังและก็ได้เดินทางไปทีละ wave สอง wave และพี่คูลเลอร์ของเราก็ยังโชว์ฟอร์มแบบกระหน่ำตามบอลเหมือนเดิมมันก็ได้เวลาอีกครั้งนะครับที่เราต้องมาสร้างพี่คูลเลอร์นะครับเพราะว่าเรานี่ทีมงานคูลเลอร์อยู่แล้วนะครับได้มานี่โคตรใช้ประโยชน์ได้ดีแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับซึ่ง raid นี้ก็เป็น raid แรกที่ผมมาลงเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าคลิปแรกที่ผมกลับมาผมนั้นก็ได้ทำทันจิโร่ใช่ไหมทำให้ raid นี้เป็น raid แรกๆที่ผมเคยลงมาเลยคือก่อนหน้าที่ผมกลับมาเล่นในรอบหนึ่งปีด่าน adventure มันก็ยังไม่เปิดเลยนะฮะคิดดูสิว่ากูไม่ได้เล่นนานขนาดไหนแต่ตอนนี้บอกเลยแหละครับว่าตัวเจ็ดดาวของเรามันนั้นก็มีหลายตัวมาก
แซงเพื่อนที่เล่นก่อนหน้ากูไปเยอะเลย
อวดตัวเองด้วยนิดหนึ่งจากนั้นพวกเราก็ได้จัดการกันต่อไปนะฮะและเราก็ได้มาถึงด่านสิบเก้าแล้วละเว้ยซึ่งเราก็สบายใจเฉิบมากเลยละฮะเพราะว่าพวกเรานั้นตึงพอสมควรแถม damage เพื่อนของเราก็โคตรเยอะและเพียงแค่แป๊บเดียวแล้วฮะเราก็สามารถผ่านด่านนี้มาได้อีกหนึ่งรอบแล้วละเว้ยเสร็จไปอีกแล้วหนึ่งรอบนะครับแสดงว่าเหลือรอบสุดท้ายเท่านั้นนะผมรอช้าอยู่ใหญ่ลุยต่อกันเลยสิจ๊ะ
และในที่สุดมันก็เหลือเพียงแค่รอบสุดท้ายแล้วล่ะครับความฝันของเราก็จะเป็นจริงวันแล้วพวกเราก็ได้กระหน่ำกันเหมือนเดิมแต่เมื่อฟาไปฟามาเพื่อนของเรามันก็หลุดแล้วเว้ยแถมเพื่อนคนนั้นมันก็เป็นเพื่อนที่มี damage มากที่สุดด้วยและพี่แกก็รับหน้าที่เป็นตัวต้นเกมทำให้พวกเราไม่ทันได้กันพวกมอนและพวกมันก็วิ่งมาถึงบ้านของเราจนแตกตายไปเลย
เรียบร้อยครับเพื่อนหลุดแถมพวกเราก็ไม่ได้เตรียมตัวด้วยตายห่าสิฮะ
จากนั้นพี่แกก็ออกมาดูนะครับว่ามันเหลืออยู่กี่อันและมันก็เหลือเพียงแค่หนึ่งอันถ้วนเท่านั้นเองพวกผมนั้นก็ได้รอทีมงานนะครับเผื่อว่ามันจะมีใครมาช่วยแต่รอยังไงมันก็ไม่มาเลยสักคนเดียวแต่แล้วเนี่ยตอนที่ผมกำลังจะถอดใจนั้นเพื่อนของเรามันก็ได้โผล่มาอีกหนึ่งคนนะครับทำให้เราได้มาลงด่านนั้นกันสามคนโดยสามคนนี้แม่งก็กากพอๆกันนั่นแหละมึง <laughs> หยอกอันนี้หยอกวันแล้วพี่แกก็ได้ฟาร์มตังฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ต่อไปนะครับและในรอบนี้เราก็มีแผนแล้วเว้ยนั่นคือผมจะจัดการอัพตังค์และเมื่อได้ตังค์มาเยอะผมนั้นก็จะอัพไอเซนจน max แล้วก็ใช้มันในการก๊อปปี้บอสมานั่นเองเป็นไงล่ะครับแผนดิฉันสุดยอดมากเลยใช่ไหมคะวันแล้วพวกเราก็ได้ฟาร์มตังกันอย่างต่อเนื่องนะครับผ่านมาทีละ wave สอง wave สาม wave สี่ wave และในรอบนี้เราก็ไม่ลืมนะเว้ยที่เราจะพาตัว slow มาจัดการ slow มอนนะฮะ
ในตอนนี้เราก็มาถึง wave ที่สิบห้าแล้วนะครับรอบนี้ผมพาตัว slow มาด้วยนะเพราะว่าพวกมันวิ่งเร็วเกินนะครับไม่ได้พาตัว slow มารอบสองรอบแล้วนะครับ
จากนั้นผมก็ได้รอตังค์นะครับเพื่อที่จะอัพไอเซนให้ max และแล้วในด่านที่สิบเก้าไอเซนของเรามันก็ max พอดีแล้วเว้ยทำให้เรานี่สบายใจเฉิบเลยล่ะครับเพราะว่าเราสามารถก๊อปมอนได้นั่นเอง
และแล้วเราก็สามารถอัพเจ้าไอเซนจน max ได้แล้วนะครับหนึ่งตัวท้วน <laughs> แล้วก็ร้อยบอสเข้าระยะนะครับแล้วผมก็จัดการก๊อปบอสมาเลยเดี๋ยวนะครับโอ้ไอเซนระยะกว้างมากนะครับดูดิ
จากนั้นผมก็ได้รอเจ้าบอสนะครับเพื่อให้มันเข้าระยะจากนั้นเพียงแค่แป๊บเดียวเมื่อมันเข้ามาในระยะของเจ้าไอเซนผมนั้นก็จัดการก๊อปปี้บอสมาทันทีแล้วเว้ยทำให้เจ้าบอสหน้าส้นตีนของมันวิ่งออกมาจากฐานของเราและเลือดของมันก็มากถึง สอง สาม บีกันเลยละฮะและแล้วในที่สุดการปะทะกันระหว่างบอสกับบอสก็ได้เริ่มขึ้นกันเลย
เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยยังพอได้อยู่วะเฮ้ย เราก็ได้ครบแล้วทั้งสามอันนะครับออกไปอีโวกันเลย
และในตอนนี้ต่างหูของทันจิโร่ก็ครบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่แกก็จัดการออกมาด้านนอกและผมก็ไม่รอช้าแล้วเว้ยเรานั้นก็ได้จัดการอีโวเจ้าตัวส้นตีนนี้มากันเลย
จัดการอัปเกรดกันเลยไม่ กี่ดาวเนี่ยเจ็ดดาวนะฮะ <laughs> ได้มาเร็วกับพี่น้องครับ
ซึ่งว่ากันว่าเจ้าตัวนี้ damage ของมันก็โคตรโหดนะฮะแถมมันก็ตีติดเลือดกันด้วยแบบนี้สิจ้าที่สังคมต้องการและผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวนี้มันตีแอร์ด้วยหรือเปล่านะซึ่งเจ้าตัวนี้มันนั้นก็มีของใส่ให้กับตัวเรากันด้วยและเมื่อใส่มาเท่านั้นแหละแม่เจ้าโคตรเท่เลยอีดัก
โอ้โห โคตรเท่ บอกเลยว่าโคตรเท่ <laughs> แน่
และเมื่อเราได้เจ้าตัวนี้มาแล้วต่อไปผมนั้นก็อยากจะลงในด่าน Infinity กันบ้างนะครับและก่อนที่จะไปลงผมนั้นก็ได้เริ่มอัพเจ้าตัวนี้จนให้ max กันไปเลยล่ะครับเอาไว้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากันไปเลยล่ะนี้
ซึ่งตัวของผมนั้นก็มีเยอะอยู่แล้วนะฮะ
ทำให้เพียงแค่แป๊บเดียวเจ้าตัวนี้ก็ max ไปเป็นที่เรียบร้อยเลย
นี่นะครับเรามีสองคนเลย <laughs> ยังเท่ เสียใจยังไม่มี
<laughs> วันแล้วพี่แกก็ได้รวบรวมทีมงานนะครับและผมก็ได้จัดทีมนู่นนี่นั่นอีกสักนิดหน่อยด้วยผมก็จะพาเจ้าไข่หนึ่งร้อยเจ้าคาตาคุริและก็โบรอสเข้าไปเอาให้รอยกันไปเลยนะครับพี่น้องครับซึ่งเจ้าโบรอสนี่ผมก็ลืมบอกไปนะครับว่าผมแอบฟาร์มจนในตอนนี้เราก็มีมันแถมผมก็จัดการอัพมันให้เป็น level max กันไปด้วยบอกเลยแหละครับว่า damage มันโคตรโหดมากซึ่งเจ้าไข่หนึ่งร้อยเมื่อใส่บาของเราพลังการ buff ของมันก็เท่าทันจิโร่เลยและคอยดูนะครับว่าหลังจากนี้ผมใส่แทนทันจิโร่แน่นอนเพราะว่ามันตีติดเลือดกันด้วยนะฮะ
โอเคครับเราวางไปเลยนะครับหนึ่งตัวนี่มันตีติดเลือดด้วยเหรอโอ้โหห้าวินะครับ damage อยู่ที่สองห้าเลยนะครับ แล้วทำเอาผมเพื่อนเรามันใส่ orb ไฟนะครับ <laughs> เราไม่ได้ใส่ orb มาเราลืม
จากนั้นพวกเราก็ได้กระหน่ำใส่พวกมันกันต่อไปและผมก็จัดการรีบอัพตัวตังกันก่อนเลยเพราะว่าแต่ละตัวที่เราพามาแม่งอัพโคตรเยอะกันทั้งนั้นอัพเป็นสิบสิบล้านกันเลยนะครับพี่น้องครับผมนั้นก็ได้ฟาร์มตังต่อไปเรื่อยๆและเมื่อมาถึงด่านที่สิบเจ็ดตัวฟาร์มตังของเราก็ max ไปแล้วหนึ่งตัวถ้วนนะฮะและมันก็ทำให้ภารกิจต่อไปของเราได้เริ่มขึ้นนั่นก็คือการวางเจ้าคาตาคุริให้เป็นตัว slow นั่นเอง
ภารกิจต่อไปของเรานั่นก็คือการสร้างตัว slow นะครับ นี่เราวางคาตาคุริไว้เลยนะครับผมผมรับหน้าที่เป็นตัว slow motion นะครับโอเควางไว้ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับเพื่อที่จะตีวงได้นะครับเราวางผิดที่และที่จริงมันต้องวางตรงนี้โอเคตรงนี้อีกสักตัวนะครับอ่าดูที่ว่ามึงจะหลุดหรือเปล่านะแล้วก็มาตีวงตรงนี้อีกสักรอบนะครับ อือ
ซึ่งเจ้าคาตาคุรินี่แหละเป็นตัว slow ที่ดีมากๆเลยนะครับแม่ง slow ได้รอบวงกันเลยทีเดียวแถมการโจมตีก็เป็น Full แอล อี กันด้วยถ้าใครยังไม่มีถ้ามันเข้าตู้ให้รีบสุ่มกันมาเลยนะครับแม่ง slow โคตรดีมากๆเลยนะครับบอกเลยจากนั้นพวกผมก็ได้อัพกันต่อไปจนในตอนนี้เจ้าไข่หนึ่งร้อยมันนั่นก็มีเลเวลเกือบที่จะ max แล้วนะฮะ
พอกด atomic นะครับมันก็ damage จะพุ่งไปเป็นยี่สิบหกล้านเลยว่ะเฮ้ยอันนี้ยังไม่ max นะครับน่าจะเหลืออีกสองขั้นนะครับ
พอผมก็ได้ฟาร์มกันไปฟาร์มกันมาฟาร์มกันมาแล้วก็ฟาร์มกันไปซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับขนาดกดคูณสามแล้วมันก็ยังช้าอยู่เลยนะครับเนี่ยซึ่งในระหว่างนั้นเพื่อนของเรามันก็ได้พาตัวส้นตีนอะไรบางอย่างมาซึ่งมันชื่อว่าอะไรแล้ววะกูจำชื่อไม่ได้นะฮะแถมเจ้าตัวนี้มันก็สามารถแปลงร่างได้ด้วยชื่ออะไรไม่รู้ใครรู้เหม็นหน่อย จากนั้นพวกเราก็ได้ผ่านมาทีละ wave สอง wave สาม wave สี่ wave และเมื่อมาถึง wave ที่สามสิบกว่าๆผมนั้นก็ได้วางเจ้ากัสและเจ้าโบรอนลงไปเพื่อจองพื้นที่ในการทำ damage ของเราแล้วฮะซึ่งในตอนนี้เจ้าไข่หนึ่งร้อยของเราก็ max ไปเป็นที่เรียบร้อยแต่มันก็ยังมีเหลืออีกสองตัวนะครับนั่นก็คือเจ้ากัสกับเจ้าโบรอนที่มันยังไม่ max เลยจากนั้นผมก็ เอ เอฟ เค รอนะครับเพื่อให้ตังของเรานะเพิ่มขึ้นและเมื่อมีตังมากพอแล้วผมก็ได้มาอัพเจ้ากัสกันเลยเว้ยและเพียงแค่ไม่นานเจ้ากัสของเราก็ max ไปอีกหนึ่งตัวกันแล้วแหละฮะ
เรียบร้อยครับตอนนี้พี่กัสของเรานะครับก็ max ไปแล้วอีกหนึ่งตัวนะครับผมนี่ damage สิบสองล้านนะครับ รวม buff นะผม
ซึ่งตอนนี้ทั้งเจ้ากันและเจ้าไข่หนึ่งร้อยผมนั้นก็ไม่ได้ใส่ orb อะไรมาเลยแต่ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ใส่ orb damage ของมันก็โคตรโหดแล้วนะครับจากนั้นผมก็ได้อัพเจ้าโบรอสกันต่อไปและเจ้าตัวนี้แหละแม่งอัพแพงที่สุดในทีมงานของเราเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าในขั้นสุดท้ายเรานั้นก็ต้องอัพถึงสิบล้านกันเลยโอ้โหมึงจะแพงไปไหนก็ไม่รู้นะครับนะผมนั้นก็ได้รอนะครับเพื่อที่จะให้ตังค์ของเรานะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งในตอนนี้มันก็มาถึงด่านที่แปดสิบกว่าๆกันแล้วล่ะและเพียงแค่ไม่นานเมื่อมาถึง wave ที่แปดสิบเก้าเจ้าโบรอสของเราก็ max ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
โอเคครับกำลังจะถึงสิบล้านแล้วนะครับ เร็ว จะได้ max ทุกตัวนะครับพามาสามตัวโดดๆเลยนี่ max ไปแล้วทุกตัวนะครับ damage รวมอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ยเอ่อสองร้อยแปดสิบห้าล้านนะครับยังโหดเลยนะผมสองร้อยแปดสิบห้าล้านนี่ยังไม่ได้ใส่ orb อะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปใส่ orb ก็แล้วกันนะครับนะ <laughs> ต่อไปก็ดาน่าก็มาเลยครับ เราต้องสู้มันให้ได้
คือที่เสียงแตกก็ขอโทษด้วยนะครับ ไม่ใหม่จริงๆอะเนาะไม่ได้ปรับเสียงจากนั้นพวกเราก็ได้ต้านพวกมันต่อไปเรื่อยๆซึ่งในตอนแรกเราก็เข้ามากันสามคนนะครับแต่ในตอนนี้เพื่อนของเรามันก็หลุดไปแล้วละเว้ยทำให้เรากับเพื่อนอีกคนได้กระหน่ำใส่พวกมันกันต่อไปและเราก็ได้ต้านกันสู้ชีวิตนะครับจนเรานั้นมาถึง wave ที่หนึ่งร้อยได้สำเร็จและเพียงแค่ไม่นานเราก็แตกตายใน wave ที่หนึ่งร้อยนั่นเลยฮะ
โอ้ยังยังได้อยู่ ยังได้อยู่นะครับไม่ถึงเออ <laughs> แตกไปแล้วนะครับแต่ได้เจมมาโคตรเยอะเลยโอเคครับผม
จากนั้นผมก็ได้ออกมาด้านนอกและผมก็กันลืมโดยการใส่ออฟไฟให้กับเจ้าไข่หนึ่งร้อยนั้นเข้าไปเลยเอาให้ร้อยไปเลยครับที่นี่ครับแล้วเป็นว่าในคลิปนี้ภารกิจการอีโวไข่หนึ่งร้อยของเรานั้นก็เสร็จสิ้นไปซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับค่าวางแค่หกร้อยเก้าสิบแต่ damage ถึง สี่หมื่นสองพัน กันเลยมึงจะโอเวอร์ไปไหนก็ไม่รู้นะครับนะ <laughs> และถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์แชร์ก็กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีไปละจุ๊บๆ